ดวงตกเงินไม่เข้าให้ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ Math Design 789 รับออกแบบเบอร์มงคลส่วนบุคคลแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยเรื่องเบอร์มงคลนะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของวิธีการแก้ดวงตกวิธีการแก้ดวงตกวิธีการแก้ไขเวลาเงินไม่เข้าทำไมช่วงนี้เจอเรื่องหนักๆมาเยอะจังทำไมช่วงนี้เจอเรื่องเกี่ยวกับเคราะห์ร้ายประสบอุบัติเหตุมีคนมาใส่ร้ายป้ายสีมีคนมาประทุษร้ายทำมาหากินไม่ค่อยขึ้นเลยเดินทางไปไหนก็มีคนคิดไม่ดีอะไรประมาณนี้ ก็ต้องระมัดระวังกันไปแต่ประเด็นก็คือว่าตามหัวข้อคลิปเลยวันนี้ปุ๋ยจะมีบทสวดมนต์บทหนึ่งค่ะที่จะเอามาแบ่งปันกับทุกคนแล้วกันซึ่งบทสวดมนต์บทนี้จริงๆแล้วเป็นบทที่ปุ๋ยเนี่ยตั้งแต่รู้จักมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทสวดมนต์นี้มาสวดมาต่อเนื่องทุกวันแล้วขอ confirm ว่าชีวิตดีขึ้นตามลำดับไม่ว่าสภาวะดวงของเราเนี่ยในช่วงปีนั้นเนี่ยตกกาลกินีเป็นกาลกินีจรช่วงเวลานั้นมีดาวเสาร์ทับลัคน์หรือแบบช่วงเวลานั้นเราต้องเจอบาปเคราะห์ที่มันหนักๆก็สามารถที่จะรอดพ้นมาได้ยกตัวอย่างเช่นในช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาที่ปุ๋ยเจอบทคาถาบทนี้ช่วงเวลานั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ปุ๋ยเนี่ยเจอวิกฤตโดยเฉพาะเรื่องของการงานทำงานแล้วมันมีหุ้นส่วนเยอะทีนี้กลายเป็นว่าหุ้นส่วนเขาทะเลาะกันเองกลายเป็นต้องแบบมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะคะพอมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเกิดขึ้นเนี่ยงานที่มันไปด้วยกันดีๆเนี่ยมันเลยต้องปิดตัวลงแยกย้ายกันมันเลยมีความรู้สึกเป็นความทุกข์ทางใจอย่างที่สุดเพราะว่าเราทำร่วมกันมาแบบหลายปี 5 6 7 ปีพอมันสืบเนื่องจากเรื่องการงานแน่นอนพองานมันเสียหายมันก็กระทบกับเรื่องเงินที่จะเกิดขึ้นรายได้หรือว่าการเงินเนี่ยมันมีการพลิกผันจากดีมันกลายเป็นไม่ดีอะไรทำนองนี้แหละหลายๆอย่างเนาะก็เหมือนเราออกจากงานหรือว่าเราต้องยุบบริษัทเลยเพราะว่าเกิดการทะเลาะกันของหุ้นส่วนไม่ใช่ตัวเราด้วยนะหุ้นส่วนก็ทะเลาะกันแต่ผลกระทบมาที่เราทีนี้มีคนบอกว่าเอ้ยเป็นระดับอาจารย์แล้วทำไมเจอเรื่องแบบนี้ยังต้องเจอเรื่องที่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันต้องมาปิดยุบบริษัทอีกเหรอในช่วงหนึ่งของชีวิตทำไมล่ะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเชื่อเรื่องของกรรมนำมาเกิดอะเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเพื่อที่จะมีวิบากกรรมเราเคยทำกรรมเราต้องได้รับวิบากกรรมใช่ไหมซึ่งในภพชาตินี้เราอาจจะไม่ได้สร้างหรอกแต่เราอาจจะเคยสร้างมาในอดีตชาติแต่สิ่งที่สำคัญที่เราสามารถทำได้ในภพชาตินี้คือการก่อกรรมใหม่ที่มันจะเป็นกุศลกรรมที่จะทำให้ไอสิ่งที่วันนั้นที่ปุ๋ยเจอเนี่ยมันอาจจะ บางคนฟังแล้วรู้สึกว่ามันเล็กน้อยแต่สำหรับปุ๋ยในเหตุการณ์นั้นมันเกิดความทุกข์ใจอย่างมากเพราะเพื่อนมันทะเลาะกันเองคนที่เรารักทั้งหมดแตกหักกันแล้วก็ต้องแยกย้ายกันมันเป็นความแบบทุกข์ทรมานใจมากทีนี้เราผ่านพ้นมันมาได้ยังไงส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะว่าปุ๋ยสะสมบุญมาตั้งแต่ช่วงประมาณปี1ปี2แบบปฏิบัติธรรมอะไรมาเรื่อยอะเนาะ มันทำให้เราได้เห็นอานิสงส์ผลบุญก็กับเรื่องนี้แหละว่าเราสามารถมีสติปัญญาแล้วก็ยกระดับใจอ่ะให้มันผ่านจากเรื่องนั้นอ่ะในเวลาอันสั้นได้เราควบคุมความทุกข์ของเราได้ว่าความทุกข์นั้นอ่ะมันต้องมีขอบเขตของมันเราไม่ได้ปล่อยให้ความทุกข์นั้นอ่ะมันกระจายไปอยู่ในทุกพื้นที่ของชีวิตแต่จะบอกว่าตอนนั้นอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพื่อนทะเลาะกันแตกแยกกันหุ้นส่วนแตกหักกันกระทบกับเรื่องการเงินแล้วก็สุดท้ายก็มีปัญหากับในเรื่องความรักอีกก็คือ3เด้งเลยในปีนั้นแต่ปุ๋ยสามารถควบคุมให้มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวก็คืออาจจะ 2-3 เดือนโอ้โหต้องแบบมาจัดการอะไรหลายๆอย่างแต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ตอนที่ผ่านไปได้เนี่ยมันก็มีบทสวดมนต์อยู่บทหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่มันมีความคาบเกี่ยวกันกับตอนที่ปุ๋ยได้ศึกษาโหราศาสตร์ด้วยนะคะแล้วก็ได้มีการสวดมนต์บทนี้เข้ามาด้วยทีนี้ในวันนั้นที่ปุ๋ยเจอบทคาถานี้มันเกิดจากการที่ปุ๋ยเนี่ย ก็สวดมนต์ทำวัดปกติตอนเช้าตอนเย็นในเช้าวันนั้นปุ๋ยสวดมนต์บทพระคาถาชินบัญชรจำได้เลยเราก็ตั้งจิตตั้งใจสวดปุ๊บพอไปถึงบทนี้เราก็สวดต่อพอสวดต่อปุ๊บมันมีคำที่สะดุดหูเราแล้วก็สะดุดใจเราอยู่หลายคำเจอคำอย่างเช่นสุริยันจะปามุญจะถะสะสิภุมโมจะเทวานังวุโทลาพังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาพังโซโลลาหูเกตจะมหาลาพังก็เอ้ยทำไมเป็นคำที่เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับวิชาโหราศาสตร์และดวงชะตาของคนได้ขนาดนี้พอปุ๋ยเกิดความสงสัยปุ๋ยเป็นคนหนึ่งที่ต้องหาคำตอบเพื่อให้เราสามารถเข้าใจในเนื้อหารายละเอียดเนี้ยได้อะอย่างเช่นในบทสวดมนต์นี้ปุ๋ยก็ไปหาคำตอบสุดท้ายสิ่งที่ปุ๋ยเจอก็คือว่าบทสวดมนต์นี้ได้รับการแต่งขึ้นเนี่ยในสมัยขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยแต่งจากอาจารย์ของท่านก็คือสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วหรือวัดใหญ่ชัยมงคลของเราในบางตำราได้บอกว่าคาถานี้คือคาถาบูชาดวงพิชัยสงครามก็คือปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของคนที่สวดนี่แหละเอาง่ายๆเพื่อให้มีการอยู่รอดปลอดภัยแคล้วคลาดรวมถึงในเนื้อบทเนี่ยนอกเหนือจากปลอดภัยยันดวงแคล้วคลาดไม่ให้ใครศัตรูอะไรมาปองร้ายทำร้ายได้รวมไปถึงเรื่องของการบูชาดวงดาวทศเคราะห์นพเคราะห์ต่างๆจริงๆไม่ถึงกับทศเคราะห์เพราะในยุคนั้นเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงดาวมฤตยูจะมีแค่นพเคราะห์เท่านั้นก็คือดาวแค่9ดวงบางที่เอา วิชานี้มาพูดแล้วก็เขียนว่าดาวทศเคราะห์จริงๆไม่ใช่ในเนื้อบทเนี่ยถ้าเราอ่านเราจะรู้ว่ายังไม่มีดาวมฤตยูและดาวมฤตยูเนี่ย ถูกเขาเรียกว่าถูกกล่าวถึงและถูกบัญญัติไว้ในวิชาโหราศาสตร์เนี่ยในสมัยของรัชกาลที่4แต่ตอนนั้นน่ะก็คือก่อนรัชกาลที่4ก็ยังเป็นดาวนพเคราะห์อยู่ นะคะทีนี้มีการพูดถึงกล่าวถึงในการหนุนดวงชะตาโดยผ่านดวงดาวนะคะดาวทั้ง9ดาวนพเคราะห์นี่แหละถ้าเราได้ลองเปิดดูนะบทคาถาบทนี้นะคะชื่อพระคาถาบูชาดวงชะตาของสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ววิธีการสวดเป็นยังไงเราก็อาราธนาบทบูชาพระบทนมัสการพระบทไตรสรณคมสมาทานศีลหลังจากสมาทานศีลให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็อัญเชิญบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณให้เรียบร้อยก่อนเพื่อเป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรรเสริญพระธรรมสรรเสริญพระสงฆ์หลังจากสรรเสริญพระรัตนตรัยแล้วเรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นถึงเนื้อบทบูชาดวงชะตาควรจะสวดบทพระคาถาพาหุงมหากาก่อนก็อัญเชิญเนื้อบทพาหุงมหากาสวดให้เรียบร้อยเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเอาชนะอุปสรรคและชนะมารหลังจากนั้นนะคะตั้งจิตตั้งใจให้ดีตั้งนะโมสามจบแล้วขึ้นบทสวดพระคาถาบูชาดวงชะตาถ้าให้ปุ๋ยแนะนำถ้าเราสวดในตอนเช้าก็สวด9จบไปเลยหรือถ้าเป็นก่อนนอนก็ตั้งนะโมสามจบและสวด9จบไปเลยภายหลังจากการที่อัญเชิญบทต่างๆข้างหน้าข้างต้นที่ปุ๋ยพูดไปแล้วใช้เวลาไม่นานค่ะ9จบเพราะเนื้อบทเนี่ยไม่ยาวเลยสั้นมากแต่บทนี้สามารถจะพลิกร้ายให้กลายเป็นดีได้พวกเราต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นดวงชะตาของเราเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเราดูกันทางโหราศาสตร์ไทยนะคะคือดาวทศเคราะห์ใช่ไหมก็จะมีตั้งแต่ดาวอาทิตย์ไปจนถึงดาวมฤตยูก็คือดาว1ถึงดาว0นั่นแหละทีนี้ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยแน่นอนว่าก็จะมีเปลี่ยนแปลงของดวงดาวอะเกิดขึ้นตลอดก็คือเราใช้ชีวิตไป1วันดาวก็เคลื่อนที่1วันเหมือนกันจะเคลื่อนที่เสิร์ชมนพักหรือว่าเคลื่อนที่เดินหน้าแบบตามปกติก็คือการเคลื่อนที่ของดวงดาวเหมือนกันนะคะการเคลื่อนที่ของดวงดาวสังเกตได้เลยว่า มันจะเกิดคำว่ากลางวันกลางคืนนั่นแหละกลางวันกลางคืนเกิดจากการเคลื่อนที่ของดวงดาวง่ายๆเลยดาวจันทร์เนี่ยมีการเคลื่อนที่ทุก2วันครึ่งแน่นอนว่าการเดินไปด้านหน้าบางทีไปตกอยู่ที่ภพอริภพมรณะภพวินาศก็ทำให้ดวงชะตาของเรามีความปั่นป่วนทุกครั้งที่ดาวจันทร์เดินทางไปตกในทุสถานภพเท่ากับว่าใน1เดือนเนี่ยเราจะมีความทุกข์เกิดขึ้นปุ๋ยพูดแค่ดาวจันทร์นะทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยประมาณ1อาทิตย์ใน1เดือน1เดือนมี30วันเราทุกข์7วันแต่กระจายกันเราจะเห็นว่าสภาวะอารมณ์ของเราเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวบางวันก็ดีผ่านไป7วันเอ้ยทำไมมันตกอีกแล้วเอ้ยผ่านไปอีก 7-8 วันเอ้ยทำไมมันดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปทีนี้หลังจากที่เรารู้แล้วว่าการเดินทางของแค่ดาวดวงเดียวคือดาวจันทร์เนี่ยทุก2วันครึ่งเนี่ยมันมีผลกระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกการตัดสินใจบางอย่างของเรา แน่นอนว่าถ้าวันนี้เราได้อัญเชิญเนื้อบทพระคาถาบูชาดวงชะตาในการสวด9จบหรือเช้า9จบก่อนนอน9จบเนี่ยคาถาบทนี้ค่ะจะมาคุ้มครองดวงดาวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยให้มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นหนุนดวงชะตาที่กำลังทำหน้าที่ต่างๆคือดาวแต่ละดวงเนี่ยของแต่ละคนทำหน้าที่ต่างๆไม่เหมือนกันตามเวลาตกฟากของเราอย่างเช่นเราเกิดในช่วงเวลาตอนเช้าดาวอาทิตย์อาจจะกุมลัคนาของเรานะคะอยู่ตรงตำแหน่งตนุอย่างเงี้ยมาจากภพอะไรก็ว่าไปดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งลาภะ ในภพลาภะอะไรทำนองนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำหน้าที่อะไรแต่ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวของดวงดาวดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันแต่การสวดบทพระคาถาบูชาดวงชะตาเนี่ยจะทำให้ดวงของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นสภาวะอารมณ์สภาวะจิตใจเราเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นไม่ว่าจังหวะเวลานั้นเนี่ยอย่างเช่นวันที่30มีนา2565ที่กำลังจะถึงเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ของดาวใหญ่ของดาวตรีเทพก็คือดาวพระราหูเมื่อดาวพระราหูเคลื่อนย้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรดวงจะปั่นป่วนกันทั้งโลกเลยนะคะยิ่งคนที่ในพื้นดวงเดิมเนี่ยมีดาวราหูเนี่ยที่ส่งผลส่งกำลังมากการเคลื่อนที่ครั้งนี้ก็มีผลมากทีนี้เราทำยังไงอะเราสวดมนต์บทบูชาดวงชะตาเราไปไหว้ต้อนรับพระราหู ก็จะทำให้ดวงชะตาเราเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับร้ายกลายเป็นดีได้หรือแม้กระทั่งสวดมนต์พลิกชีวิตก็มาจากบทนี้ได้เหมือนกันเนื้อบทนี้ไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของการพลิกร้ายกลายเป็นดีนะเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพการเงินโชคลาภมีครบมากเพราะฉะนั้นบทนี้เป็นบทหนึ่งที่ปุ๋ยอยากจะเชื้อเชิญทุกคนให้ได้สวดกันอย่างน้อยวันละ9จบโดยสวดต่อเนื่องมาจากบทหลักแล้วนะคะบทหลักก็คืออย่างบูชาพระพุทธเจ้านมัสการพระพุทธเจ้าไตรสรณคมสมาทานศีลอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากาแล้วค่อยมาต่อบทนี้โหอาจารย์ใช้เวลานานจังคุ้มค่ะคุ้มที่จะแลกตรงนี้ปุ๋ยเชื่อว่าเราใช้เวลากับตัวเองกับการสร้างบุญสร้างกุศล เสริมดวงชะตาของเราถ้าวันนี้คุณเจออะไรมาหนักๆมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะแค่ใช้เวลากับตัวเองลองดูสิที่อาจารย์ปุ๋ยบอกเนี่ยสัก7วัน9วันลองตั้งจิตตั้งสัจจะ อธิษฐานดูสิให้มันรู้ไปว่าคนอย่างเราจะทำไม่ได้ปุ๋ยเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกคนในการเตรียมดวงชะตาของตัวเองก่อนที่จะไปถึงวันที่30มีนาคม2565นี้ให้เรามีกำลังใจ กำลังกายกำลังดวงที่แข็งแกร่งพร้อมที่จะเจอกับสถานการณ์ทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับใครอยากให้คอมเมนต์ไว้หน่อยหรือแม้กระทั่งแบ่งปันมาว่าหลังจากสวดมนต์ไปแล้วเนี่ย5วัน7วัน9วันทุกวันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ได้มาดูคลิปนี้เพื่อเป็นวิทยาทานตรงนี้เป็นบุญนะคะทุกคนการแบ่งปันของเราเนี่ยเป็นบุญมากๆรวมถึงถ้าใครรู้ว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แชร์ไปเลยค่ะในหน้าเฟซส่วนตัวปุ๋ยอนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็ไว้ติดตามข้อมูลดีๆแล้วก็ไลฟ์ของปุ๋ยในทุกวันพุธแล้วก็คลิปดีๆใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ให้กดนะคะสำหรับเนื้อบทเดี๋ยวปุ๋ยจะทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับบทพระคาถาบูชาดวงชะตาปุ๋ยจะพูดแล้วก็อัดคลิปไว้สวดมนต์ไปตามคลิปเสียงปุ๋ยก็ได้เดี๋ยวปุ๋ยจะทำไว้นะคะก็วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามและรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ